ที่การเดินทางนะครับไป ยัง อ่างเก็บน้ำนะครับบ้านตะว่าน้อยนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ สำหรับชมรมคนรักกีฬาตกปลาอำเภอเขมราฐนะฮะ ก็สำหรับเส้นทางการเดินทางนะครับจากตัว อำเภอเขมราฐนะฮะออกมาทางเส้น ทางไปจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ออกมาเส้นทางโรงพยาบาลเขมราฐนะครับโรงเรียนบ้านเหนือเขมราฐนะฮะ ทางเส้น อำเภอเขมราฐนะครับ สำหรับนะครับแหล่งตรงนี้นะครับจะเป็น เส้นทางนะครับทางแยกไปยังจังหวัดมุกดาหารนะครับ อ่า ก็จะเป็นแหล่งที่ เพียบพร้อมไปด้วยนะครับบ้านพักอาศัยนะครับในตัว อำเภอเขมราฐด้วยกันนะฮะ ประกอบไปด้วยบ้านพักอาศัยนะครับห้องเช่ารีสอร์ทอย่างเงี้ยนะครับ ค่อนข้างเยอะครับบริเวณนี้ครับ เป็นโซนนิ่ง ประมาณว่าร้าน restaurant นะฮะ โอเคครับผม เดินทางมาถึง เจอป้ายบ้านนาสนามนะครับสองกิโลเมตรนะครับ ตรงนี้นะครับเลี้ยวซ้ายนะฮะ เข้าไปนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำครับผม จากตัวเส้นทางนะครับเส้นทางหลักนะฮะเข้ามายังอ่างเก็บน้ำก็จะประมาณสองกิโลเมตรได้นะฮะ ไปตามเส้นทางป่าเลยนะครับบริเวณรอบข้างก็จะมีอ่างน้ำนะครับ อ่างน้ำบรรยากาศค่อนข้างได้เลยทีเดียวครับ น่าจะเหมาะสำหรับกับการ ตก
น้อยคอยเฝ้าปากให้ เพื่อปล แดกมีใจนอนสิได้สุขี
ตกใจ
เป็นคนทางนี้วะครับ
โอ้ครับ อยู่แถวนี้แหละครับมากอะ
ครับ ได้ไลฟ์ตรงนี้นะครับ
โอ้เขาก็เขาก็มาเขาก็ได้สองตัวครับสองตัวเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ เยี่ยมครับสุดยอดเลยครับ
ครับ สุดยอดสุดยอด
ก็ เป็นเหยื่อเรียกว่าเหยื่อ
เหยื่อหมักครับ
เหยื่อ เหยื่อหมักนะครับ
หรือเหยื่อเหม็นนี่เองครับ
หรือเหยื่อเหม็นครับกลิ่นค่อนข้างแรงนะฮะ แมงวันตอมเลยครับผม ปลาเนื้ออ่อนนะครับ
ปรากฏครับปรากฏ
ปลากดครับผมเรียกว่าปลากดนะครับปรากฏว่า
เมื่อเช้าได้ไปแล้วห้าโล
ห้ากิโลใช่ไหมครับ
เมื่อเช้าได้ไปห้ากิโลครับ
กี่ตัวครับผม
ก็เยอะเหมือนกันครับห้าโล
อ๋อครับผม
มาตอนเย็นว่าจะมาสักสิบโลครับ
อ๋อครับครับครับ วิธีการใส่เหยื่อนะฮะ
วิธีการติดเหยื่อ
เหยื่อ อธิบายนะครับ
เหยื่อนี่เราต้องใส่ขึ้นมาตรงสายนะครับ ใส่ขึ้นมาตรงสายแล้วก็เราค่อยรูดลงมานะครับตอนนี้เราใส่เข้ามาตรงสายก่อน เราต้องหมุนหมุนหมุนครับให้เบ็ดอยู่ข้างล่างครับเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นเป็นนุ่นเป็นสำลีครับพอใส่เสร็จแล้วก็รูดลงมาครับเพื่อให้เบ็ดมันเข้าไปอยู่ในตัวเหยื่อนะครับ
เหตุผล อ๋อ อ๋อ ไม่ต้องเกี่ยวเข้ามาเบ็ด
ใช่แล้วครับ
เลยโอเค
เราต้องใส่เหยื่อแล้วก็รูดลงมาให้อยู่ตรงให้เบ็ดมาอยู่ตรงเหยื่อ
ตัวครับ
รูดค่ะ
โอ้เสียดายขนาด
ได้ไหมครับ
ครับผม ทำไมถึงเราถึงเลือกตกปลาในช่วงนี้ครับ
ช่วงนี้ปลามันจะขึ้นมาต้นน้ำครับจะมาวางไข่
อ๋อ
บางคนก็ใช้ตะข่ายใช้แหมาดักเอาครับแต่ผมเป็นคนชอบเบ็ด
อ๋อ ครับผม
มันชอบเบ็ดก็ต้องตก
ครับ ครับ
มาตกปลาแบบนี้
เหมือนกันครับกับชมรมตกปลาเขมราฐนะครับ
ก็
ครับ
โอเคครับ
กลิ่นค่อนข้างแรงนะครับ
แรงครับกินแบบนี้ปลาชอบกินแบบนี้ครับ
อ๋อทำทำไมทำไมเราต้องใช้เหยื่อที่เป็นลักษณะเหยื่อเหม็นอย่างนี้ฮะ
เหยื่อแบบนี้เป็นปลาเนื้ออ่อนปลากดปลาพวกปลากดปลายอนเนี่ยมันจะชอบครับ
ลักษณะของ เหยื่อมีผลยังไงครับคือ น้ำไหลแรงเราต้องใช้เหยื่อที่เหม็นใช่ไหมครับยังไงเอ่ย
ใช่แล้วครับกินมันถึงจะกระจายไป
อ๋อครับ
ปลามันได้กินแล้วมันจะเข้ามาหาเหยื่อทันทีเลย
อ๋อครับผมครับเป็นความรู้ที่ดีครับ
ได้ครับ
ครับเหยื่อถ้าในตัวอำเภอเขมราฐจะมีที่ไหนครับที่เราจะหรือว่าทำเองหรือยังไงฮะ
ส่วนมากก็ซื้อกับพี่โต้ยนะครับ
พี่โต้ยนะครับ
พี่โต้ยนะครับแกมีเรือลงโขงได้ด้วยครับ
อ๋อเป็น
แล้วก็อาจจะมีเหยื่อก็เอามาขายตามร้านเบ็ดทั่วไปก็เป็นของลุงเหลิม
อ๋อ อ๋อ
ครับผม
เป็นที่นิยม
แต่ส่วนมากของพี่โต้ยก็โอเคครับเขมราฐบ้านเรา
อ๋อ ครับสุดยอด
ใช้เหยื่อแกดีครับ
ครับผมโอเคครับก็เป็นความรู้ดีๆนะครับสำหรับชมรมตกปลาอำเภอเขมราฐนะครับ นะฮะ สามารถติดตามนะครับได้ผ่านทางเขมราฐออนไลน์ครับผม
โอเคครับ
ครับผม
อยู่ไกลๆแต่บ่ได้ยินได้แค่ดมกลิ่นก็แสนจะชื่นใจเป็นนอนน้อยๆคอยเฝ้าปากให้ เป็นนอนน้อยๆคอยเฝ้าปากให้ เพื่อปลาแดกมีใจนอนสิได้สุขี เจ้างามลายจึงมากมายคนรักใครมาสมัครเจ้ายักคิ้วชวนเชิญแต่กับอายกลับทำห่างเหินยิ้มให้ก็เมินและแกล้งเดินหนีไปปล่อยให้อายได้แต่อยู่ท่อต้อง ฝนทิ้งช่วงเข้ารวงสิเข้ายามหนาวทันแท้สายเก่าขี่กระเดียนเร่งสร้างคอนโด น้ำขอดนาไหลมาหงอยู่แก่ก็โกเห็นแล้วละดีใจพาโลเห็นแล้วละดีใจพาโลเลยชวนผู้สาวมาเอาปลาคอน ปลาเข็งแต่ดินแทดหัวดักลงดินปลาคอดินอยู่หลายโตเป็นตาอ่อนซ้อนทั้งงูปลางูดังแหโผล่หน้าสลอนปลาศิลปาเดิดมันบอดหัวใจละของอายมันบอดแดนกระจายอยู่ในขี้ตม